แม่ไก่จ๋าแม่ไก่ แม่ไก่อยู่หรือเปล่า แม่ไก่ผู้น่าสงสารเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะ สวัสดีค่ะสองสาวตอนนี้ใกล้เวลานอนรอบบ่ายแล้วนะคะสองสาวแม้ว่าเราไปฟังนิทานกันดีไหมคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามน้องไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราได้เวลาฟังนิทานกันแล้วเนาะฟังนิทานแล้วก็หลับสบายกันเลยนะโอเคไหม ไปกันเลยค่ะสองสาวเย่ นิทานเรื่องแรกของวันนี้ค่ะนั่นก็คือเรื่องชายกับภรรยาณบ้านหลังหนึ่งได้มีชายคนหนึ่งที่มีภรรยามีนิสัยเห็นแก่ตัวทำให้ทุกคนในบ้านนั้นต่างพากันรังเกียจและไม่อยากจะพูดคุยด้วย จนอยู่มาวันหนึ่งผู้เป็นสามีจึงบอกให้ภรรยาได้ออกไปพูดคุยและทำความรู้จักกับคนอื่นๆนอกบ้านบ้าง นี่เจ้าหัดออกไปพูดคุยทำความรู้จักกับคนอื่นเขาบ้างนะคนในบ้านเนี้ยไม่มีใครเขาพูดกับหลอนแล้วหลอนก็ควรจะหันหน้าหาคนอื่นนอกบ้านบ้างนะไปทำความรู้จักกับคนอื่นเขาหน่อยไม่ใช่จะไม่พูดไม่คุยกับใครเลยทั้งวันไป เมื่อสามีเอ่ยเช่นนั้นผู้เป็นภรรยาจึงได้ทำตามคำแนะนำของสามี ก็ได้จ้ะพี่เดี๋ยวฉันจะลองออกไปพูดคุยกับคนอื่นเขาดูนะ แต่แล้วคนในหมู่บ้านก็รู้ถึงนิสัยที่แท้จริงของเธอนั่นก็คือเห็นแก่ตัวเธอจึงได้พยายามพูดคุยกับคนแล้วคนเล่าแต่ก็ไม่มีใครพูดด้วย เอาแกะออกไปเลี้ยงแล้วเหรอจ๊ะ ผู้เป็นภรรยาได้ทักทายคนเลี้ยงแกะแต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับใดๆกลับมา ฉันอุตส่าห์ทักก่อนแล้วนะยังไม่ทักฉันตอบกลับอีก น่าเบื่อเสียจริงๆนางผู้เป็นภรรยาได้บ่นให้กับคนเลี้ยงแกะ ด้วยเหตุที่นางมีนิสัยเห็นแก่ตัวจึงไม่มีใครที่อยากจะพูดด้วยสักคนจนกระทั่งเวลาผ่านไปจนถึงตอนเย็นคนเลี้ยงวัวก็ได้นำวัวกลับมาเข้าคอกนางก็ได้เอ่ยถามคนเลี้ยงวัวว่า อ๋อนี่เย็นแล้วนะจ๊ะพาวัวกลับเข้าคอกแล้วเหรอ แต่แล้วก็ไม่มีเสียงตอบรับจากคนเลี้ยงวัว สุดท้ายก็ไม่มีใครยอมพูดกับเธอแม้แต่คนเดียว และเมื่อเธอได้กลับเข้าบ้านมาผู้เป็นสามีจึงได้ถามไปว่า เป็นอย่างไรคนในหมู่บ้านเขาปฏิบัติกับเธออย่างไรบ้าง ผู้เป็นภรรยาได้ตอบไปว่า เฮ้ยน่าเบื่อนักนะตั้งแต่เด็กเลี้ยงแกะจนกระทั่งคนเลี้ยงวัวส่งสายตารังเกียจมาให้ฉันทั้งนั้นนะพี่ ผู้เป็นสามีได้ยินดังนั้นจึงตอบกลับไปว่า อะไรนะตั้งแต่เช้าตรู่ที่เด็กเลี้ยงแกะออกไปต้อนแกะออกไปจนกระทั่งตกเย็นที่คนเลี้ยงวัวต้องต้อนวัวเข้าคอกไม่มีใครคุยกับเธอเลยหรือ เฮ้ยแล้วเธอคิดว่าคนที่อยู่กับเธอทั้งวันในบ้านเนี่ยเขาจะปฏิบัติกับเธออย่างไรถ้าเธอยังไม่เลิกนิสัยเห็นแก่ตัวถ้าเธอยังไม่แก้นิสัยเสียใหม่เฮ้ย และเมื่อผู้เป็นภรรยาได้ยินสามีพูดเช่นนั้นก็ได้มาคิดทบทวนตัวเองเสียใหม่ก่อนที่ผู้เป็นสามีจะไม่คุยกับเธอไปอีกคน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าผู้ที่มีความเห็นแก่ตัวย่อมไม่อาจเป็นมิตรกับใครได้ ต่อไปเป็นเรื่องที่สองของวันนี้นั่นก็คือเรื่องแม่ไก่กับแมว ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่งได้เป็นที่อยู่อาศัยของเหล่าสัตว์ทั้งหลาย เช่นเดียวกับบ้านหลังนี้ที่มีแม่ไก่อาศัยอยู่เพียงลำพัง และวันนี้เองแม่ไก่นั้นก็รู้สึกไม่สบาย <coughs> รู้สึกไม่สบายเลยวันนี้ คงจะออกไปจ่ายตลาดไม่ได้แล้วล่ะ เสียงของแม่ไก่ได้บ่นให้กับอาการไม่สบายของตนเอง และก็มีแมวตัวหนึ่งที่อยู่บ้านหลังข้างๆแมวตัวนี้ก็ได้รู้ข่าวว่าแม่ไก่นั้นไม่สบายป่วยหนักจนไม่สามารถออกไปหาอาหารกินเองได้ ซึ่งเจ้าแมวตัวนี้ก็ได้มีแผนร้ายอยู่ในใจนั่นก็คือหวังจะไปจับแม่ไก่กินเป็นอาหารซึ่งแม่ไก่ก็รู้ดีว่าแมวตัวนี้ได้มีประสงค์ร้ายมาตลอด และแล้วเจ้าแมวก็ได้เดินทางไปที่บ้านของแม่ไก่เพื่อจะออกอุบายไปเยี่ยมแม่ไก่ที่บ้าน เมื่อเจ้าแมวได้เดินทางไปถึงบ้านของแม่ไก่ จึงได้ตะโกนถามแม่ไก่ไปว่า <coughs> แม่ไก่จ๋าแม่ไก่ แม่ไก่อยู่หรือเปล่า แม่ไก่ผู้น่าสงสารเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะ ฉันนะได้ข่าวว่าแม่ไก่ไม่สบายนะป่วยหนักมากก็เลยอยากจะมาเยี่ยมนะจ๊ะหากแม่ไก่นะมีปัญหาอะไรก็โปรดบอกฉันได้เลยนะฉันน่ะจะช่วยเหลืออย่างสุดความสามารถเลยจ้ะแม่ไก่จ๋า <laughs> แงวแงว และเมื่อเจ้าแมวเหมียวผู้มีแผนร้ายได้พูดจบมันก็ทำท่าทีว่าจะเข้าไปในบ้านของแม่ไก่ แม่ไก่เห็นดังนั้นก็รู้สึกสังหรณ์ใจกลัวว่าเจ้าแมวเจ้าเล่ห์จะมีแผนร้ายแม่ไก่จึงได้รีบตอบกลับไปว่า <coughs> ขอบใจจ้าเจ้าแมวขอบใจมากนะจ๊ะที่เป็นห่วงฉันแต่สิ่งที่ฉันอยากจะขอร้องจากเจ้าแมวก็คือได้โปรดเลยจ้ะได้โปรดเลยนะจ๊ะอย่ามาเยี่ยมฉันเลยนะเพราะฉันนะเป็นห่วงเจ้าแมวยิ่งนักนะจ๊ะกลัวว่าเจ้าแมวจะติดหวัดจากฉันกลับไปอีกนะฉันว่าเจ้าแมวน่ะรีบกลับบ้านไปเสียเถิดนะจ๊ะ <coughs> สิ้นเสียงของแม่ไก่จากนั้นแม่ไก่ก็รีบปิดประตูหน้าต่างอย่างแน่นหนาทันทีเพื่อไม่ให้เจ้าแมวเข้ามาในบ้านได้เจ้าแมวจึงจำใจกลับไปในที่สุด เฮ้ยเสียแผนข้าหมดเลยนะเจ้าแม่ไก่นี่มันรู้ทันข้าดีจริงๆเลยล็อกประตูซะแน่นหนาอุตส่าห์จะใช้เวลานี้แหละเวลาที่มันเจ็บป่วยจะได้ไม่มีแรงวิ่งหนีข้าเฮ้ยดันรู้ทันข้าซะอีกเสียแผนหมดเลยอดกินไก่เลยข้า นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าผู้มีสติปัญญาย่อมรอดพ้นจากกลอุบายของผู้ประสงค์ร้าย ต่อไปเป็นเรื่องสุดท้ายของวันนี้ค่ะนั่นก็คือเรื่องสุนัขจิ้งจอกกับกา กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้วณป่าอันกว้างใหญ่ที่เป็นที่อยู่อาศัยของเหล่าสัตว์ทั้งหลาย และวันนี้เองได้มีสุนัขจิ้งจอกตนหนึ่งกำลังเดินเล่นอยู่ในป่าอย่างสุขสำราญใจ ลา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  วันนี้ในป่ามันช่างอากาศดีเสียจริงๆเลยสดชื่นแจ่มใสนัก ขอเดินเล่นสักหน่อยนะคะแล้วค่อยออกหาเหยื่อ <laughs> เจ้าสุนัขจิ้งจอกได้เอ่ยขึ้นและในขณะนั้นเองมันก็ได้บังเอิญสังเกตเห็นอีกาตนหนึ่งที่กำลังคาบเนื้อชิ้นใหญ่บินผ่านมาเจ้าสุนัขจิ้งจอกผู้มีแผนร้ายจึงได้เอ่ยทักทายเจ้ากาว่า โอ้สวัสดีจ้าเจ้ากาข้าว่าดวงตาของเจ้านะช่างดูสวยงามราวกับดวงตาของเหยี่ยวเลยนะจ๊ะ <laughs> เมื่อเจ้ากาได้ยินคำเยินยอจากสุนัขจิ้งจอกจากนั้นเจ้ากาก็หยุดบินไปเกาะที่กิ่งไม้ใกล้ๆสุนัขจิ้งจอกจากนั้นสุนัขจิ้งจอกก็ได้กล่าวต่อไปว่าโอ้โห เมื่อข้าเห็นเจ้าใกล้ๆแล้วน่ะดูปีกของเจ้าสิเจ้ากาช่างดูงดงามและเป็นปีกอันแข็งแรงเหมือนกับนกอินทรีเลยนะจ๊ะ <laughs> เจ้ากาได้ยินเช่นนั้นก็รู้สึกพอใจในคำกล่าวของสุนัขจิ้งจอกเป็นอย่างมาก หลังจากนั้นสุนัขจิ้งจอกก็ยังคงกล่าวต่อไปอีกว่า เอข้าอยากจะฟังเสียงร้องของเจ้าเหลือเกินว่ามันจะไพเราะสักเท่าใดนะเจ้ากา ทันใดนั้นเจ้ากาก็อ้าปากเพื่อที่จะร้องเพลงให้สุนัขจิ้งจอกฟังทำให้เนื้อที่มันคาบอยู่นั้นตกลงพื้นทันที ลาละ เนื้อของข้าหล่นลงไปแล้วเจ้ากาได้เอ่ยขึ้นด้วยความตกใจแต่มันก็สายไปเสียแล้วเมื่อเจ้าสุนัขจิ้งจอกจอมเจ้าเล่ห์ผู้รอโอกาสอยู่จึงได้ฉวยโอกาสนี้คาบเนื้อชิ้นนั้นแล้ววิ่งหนีไปอย่างรวดเร็ว ขอบใจนะเจ้ากาที่มอบชิ้นเนื้อให้กับข้าข้าไปแล้วนะชบ เสียงของสุนัขจิ้งจอกได้บอกเยาะเย้ยเจ้ากาส่วนเจ้ากาก็ร้องไห้คร่ำครวญด้วยความเสียดายชิ้นเนื้อเป็นอย่างมาก โอ้ไม่นะชิ้นเนื้อของข้าเจ้าสุนัขจิ้งจอกเจ้าจ เจ้าเล่ห์เอาชิ้นเนื้อมาคืนข้าเดี๋ยวนี้นะ <laughs> นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคำเยินยอที่เกินจริงมักถูกกล่าวขึ้นจากผู้ที่หวังผลประโยชน์จากเรา ค่ะสำหรับวันนี้นิทานก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะฝากเพื่อนๆกดติดตามสองสาวไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าแม่มีนิทานสนุกๆแบบนี้มาแบ่งปันอีกนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ